ไปหันมามาจุ๊บให้แฟนคลับสิ จุ๊บโอ้ไม่ต้องจุ๊บให้เขาก็ได้ ทำไมคุณ
โอ้หนาหนาขึ้นไปทั้งหันลูก
ทำไมคุณไม่ไปเล่นน้ำ ฮะ ทำไมคุณไม่ไปเล่นน้ำ
ไม่
ทำไมคุณไม่ไปเล่นน้ำ
ผมไม่อยากเล่นน้ำวันนี้
ฮะ
ผมไม่อยากเล่นน้ำมันโอ้ยชีวิต
หืม ทำไมคุณไม่ไปเล่นน้ำ ตายไม่ได้ถืออีหลีห่วย
เอาพอเห็นแล้ว
เก็บแห้งเดี๋ยวนี้
สั่งแล้ว
ไปเตรียมตัวมาเล่นน้ำนอกจากแต่ผู้บ่าวไปนี่ว่าเล่นน้ำไหมพี่อา
บอบอบอ มากินข้าวแล้วสิคืนไปนอนแล้วหัวใจจะวาย
ที่ก็ไปนอนอะไรทุ่มหนึ่งแล้วก็ออกแล้วนี่
โอ้ยทำไมพี่ออมต้องไปคุมอะไรไว้แบบนั้นวะ
หนักจุดคุณหนัก อันนี้เราก็จินตนาการนะครับว่าเราอยู่บนหอไอเฟลอยู่กันสองคน
โอ้
ไอบักเหรอ ต่อหน้ากล้องนะ
เสียงเดียว
นี่
สกายบอกอย่างเนาะ
เขา เขาไม่ลงนะครับถ้าตายเขาไม่ลงผมก็เลยเอาขึ้นมาถ่ายให้เขาให้ให้ดูครับ
ใช่ครับผม อ๋อพี่เบสไปมาอุ้ย
อ่ะยังไรอยู่นะยังไรอยู่นะ
เขามีอันนี้ให้ไหมอ่ะเขามีพริกเกลือให้ไหม
ยังไร
อ่า
เวลาเขาทำอะไรแบบนี้ว่าว่าเขาไหม
ไม่
โอเคโอเค